ร้านต่อไปบอกเลยไม่ธรรมดา
ยังไง
ค่ะคุณพี่หน้าตาก็เหมือนหมูกรอบทั่วไปทุกคนเห็นความสีชมพูชมใจนั้นไหมคือหมูกรอบเบคอนค่ะทุกคนทั้งงานเห็นมีร้านนี้ร้านเดียวนะที่เป็นแบบน้องก็กรอบเหมือนหมูกรอบทั่วไปแต่ภายในจะมีความกลิ่นลมควันและเนื้อแน่นกว่าใครจะเอาไปทั้งขาเลยก็ได้นะชิ้นนี้คือ
แต่ มัน เดินมา เนี้ย มัน หรือ จ๊ะ
damage แรงมาก
เหมือนกินแฮมเลยเนื้อข้างในนุ่มมาก
เสียงกรอบแบบไม่เล่าลือเล่าอ้างเลยจ้าโซน
ปัก
A ของเยอะมากก็ไม่คิดว่าปีนี้เขาจะเอายานอวกาศมาลง
แต่ ไม่ใช่
นั่นคือเครื่องทอดหนังไก่จ้าดูว่าวันหนึ่งเขาขายได้เท่าไหร่ถึงต้องใช้เครื่องทอดหนังไก่ใหญ่ขนาดนี้พี่เปียวกับคุณฟ้าก็อดซิลล่าลองเลยว่าทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า
คิด ให้ บอก
สุดยอด
หนังไก่ฮีโร่อิมกินหลายรอบมากทอดมาบางๆบางๆคลุกผงไม่พอจิ้มน้ำจิ้มอีกเขาจะมีเด็กๆมาทำกิจกรรมแบบนี้เยอะมากเลยค่ะทุกคนแวะมาจอยกับน้องๆเด้อแต่เดินมาเนี่ยเจอถังหูรูดมาประมาณ100
เขาจะ ในงาน อย่าลืม ตั้ง
ล้านได้คิดว่าจะไม่แวะแล้ว
และก็ จนกระทั่ง
เจอร้านนี้
แป้งกรอบมาก
ไม่ใช่แป้งเนาะน้ำตาล
อร่อยมาก เฮ้ยทำไมลูกอันนี้อร่อยอ่ะ ไอ้พูดเคปกูดเบอร์รี่
เกฟกูดเบอร์รี่
เคปกูดเบอร์รี่
ไม่เห็นคนเอาเกฟกูดมาทำเลยนะ
มันมีความเปรี้ยวๆตัดกับหวานๆอันนี้ดีมากไปลอง